นี่คือภูมิประเทศของอำเภอพล และคุ้มสนามม้าเมื่อเจ็ดสิบกว่าปีที่ผ่านมา ตามคำบอกเล่าของคนเก่าแก่ เต็มไปด้วยป่าไม้พงหนามอันรกทึบ มีบ้านเรือนเพียงไม่กี่หลัง คุ้มสนามม้าคือชุมชนเก่าแก่ ผู้คนอพยพมาตั้งถิ่นฐานหลายชั่วอายุคน ตั้งอยู่ทิศใต้หอกระจายข่าว ตรงข้ามโรงเรียนพลประชานุกูล ฝั่งทิศตะวันออก จะมีซอยเล็กๆเข้าไปในเขตชุมชน จากคำบอกเล่าของคนในพื้นที่ ซึ่งพอจำเรื่องราวในอดีตได้ เจ็ดสิบกว่าปีที่แล้ว ครอบครัว อพยพมาจากจังหวัดนครราชสีมา เดินตามทางรถไฟมาเรื่อยๆท่ามกลางป่าเขาสองข้างทางอันน่ากลัว จุดหมายปลายทางก็คืออำเภอพลจังหวัดขอนแก่น เพื่อมาตามหาญาติ ค่ารถไฟจากนครราชสีมาถึงอำเภอพล ในยุคนั้น หกสลึงหรือ หนึ่งบาทห้าสิบสตางค์นั่นเอง บริเวณทิศเหนือคุ้มสนามม้าในปัจจุบัน เริ่มต้นจากหอนาฬิกา ไปทางสี่แยกธนาคารทหารไทย จะมีป่าไม้อันรกทึบ พอมีสนามหญ้าอยู่บ้าง คนในสมัยนั้นนิยมเลี้ยงม้า เพื่อใช้เป็นยานพาหนะ จะเอาม้ามาเลี้ยงแถวนี้ จึงเป็นที่มาของ คุ้มสนามม้า การแข่งม้า จะมีประจำ จุดเริ่มต้น หน้าโรงเรียนศรีเมืองพลประชานุเคราะห์ในปัจจุบัน ผ่านสี่แยกธนาคารทหารไทย ไปสิ้นสุดที่บึงละเลิงหวาย เส้นทางนี้คือถนนรามราชนั่นเอง ม้าตัวใดแพ้ เจ้าของม้า จะฆ่า แล้วเอาเนื้อไปขาย วิญญาณม้าจะมาหลอกหลอนคนอยู่เป็นประจำ วิถีชีวิตคนในอดีต อยู่กันแบบเรียบง่าย ค่ำมาจุดตะเกียงน้ำมัน เดินลัดเลาะป่าเพื่อไปซื้อของที่ตลาดสด หน้าโรงเรียนอนุบาลไพศาลวิทย์ในปัจจุบัน แม้ความเจริญจะเข้ามาแทนที่ คุ้มสนามม้า ยังเป็นที่รู้จักของทุกคน จนตราบเท่าทุกวันนี้ ขอบพระคุณที่ติดตามชมครับ ก่อนจากกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วย โชคดีไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ